สวัสดีครับ ผมหมอนพดลนะครับ เป็นสูติแพทย์ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ถ้าจะผ่าตัดคลอดเนี่ย เวลาที่เหมาะสมที่สุดคือหลัง สามสิบแปด สัปดาห์นะครับ เวลานั้นน่ะลูกจะโตเต็มที่แล้ว และเขาจะคลอดโดยไม่มีปัญหานะครับ ในกรณีที่คุณแม่อยากเลือกวันคลอดนะครับ หมอจะขอให้เป็นหลัง สามสิบแปด สัปดาห์กำหนดคลอดเราคือ สี่สิบ สัปดาห์ ยิ่งใกล้ สามสิบเก้า สัปดาห์ยิ่งดีที่สุดนะครับ ถ้าไม่เช่นนั้นถ้าคลอดก่อนกำหนดเนี่ยก่อน สามสิบแปด สัปดาห์ ลูกอาจมีปัญหาเรื่องปอดไม่ทำงานเต็มที่ ก็จะทำให้เขาหายใจลำบาก คุณหมอก็ต้องช่วยในการให้ออกซิเจน หรือไม่ก็ใส่ท่อเข้าไป ช่วยเหลือเขานะครับ ซึ่งไม่ควรอย่างยิ่ง หมอเข้าใจนะครับว่า เรื่องคลอดเนี่ยสำคัญสำหรับคนไทย แต่ความปลอดภัยของลูกก็สำคัญ มากกว่านะครับ ดังนั้นทุกวันเนี่ยมีคุณค่า ทุกวันนี้สำคัญนะครับ จะบอกว่าก็ก่อน สามสิบแปด สัปดาห์แค่วันเดียวไม่เป็นไรหรอก เป็นครับ งั้นเราไม่อยากให้ลูกของเราเกิดมาแล้วมีปัญหานะครับ งั้นขอเถอะครับให้ผ่าคลอดหลัง สามสิบแปด สัปดาห์ ยิ่งใกล้ สามสิบเก้า สัปดาห์ยิ่งดีที่สุดครับ